วิธีแก้ Google Play Store หยุดทำงาน ดาวน์โหลดแอปไม่ได้ อัปเดตแอปก็ไม่ได้นะครับ ลองใช้วิธีนี้ไปแก้ไขได้เลยครับ เริ่มต้นให้เรากดจิ้มค้างไว้ไปที่แอป Play Store เสร็จแล้วให้กดไปที่ข้อมูลแอปไอคอนตัว i แบบนี้ เข้ามาแล้วนะครับ ให้เราหาเมนูที่เขียนว่าที่เก็บข้อมูล พื้นที่เก็บข้อมูล ประมาณนี้นะครับ ถ้าเจอแล้วให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามากดลบข้อมูล ล้างข้อมูล ประมาณนี้นะครับ ให้กดเข้าไปได้เลย ก็ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถลบได้เลยนะครับ แอปต่างๆ ข้อมูลต่างๆ จะอยู่ครบ ไม่หายไปไหน ก็ให้เรากดตกลงตรงนี้ได้เลยครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ให้เราออกจากหน้านี้ จากนั้นนะครับ แนะนำให้เราปิดมือถือ และเปิดใหม่หนึ่งครั้ง หรือว่าจะกด Restart แบบนี้ก็ได้ครับ โอเคครับ เมื่อเปิดมือถือขึ้นมาใหม่แล้ว ให้เรากดเข้าไปที่ Play Store โอเคครับ เข้าใช้งานได้แล้วนะครับ หลังจากนี้เพื่อนๆนะครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลดแอป หรือว่าเข้ามาอัปเดตแอปกันได้เลยนะครับ และนี่ก็คือขั้นตอนง่ายๆนะครับในการแก้ไข Google Play Store หยุดทำงาน ถ้าขึ้นแจ้งเตือนบ่อยๆนะครับ หรือว่าดาวน์โหลดแอปติดตั้งแอปไม่ได้นะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ